ครับพี่น้องครับบ่าวภูไทบ้านแวงมาอยู่ กลางป่ากลางดงเลยพี่น้องเลย วินเดียว อาศัยนักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวไปเที่ยวมา นำห้อยนักท่องเที่ยว ห้อยน้ำตก ตาดกอม เสียนชาชา น้ำตกตาดยาว สามร้อยเมตร สุใส่หื้นหุ้นผม อันนี้น้ำตกตาดกอมลงเบื้องนี้ครับลงเบื้องนี้ นักท่องเที่ยวก็มาคือเดียวนะครับ ผมเบิ่งครับพี่น้อง ไปตะเบิ่งดีบ่ ก็มีสูงครับมีสูง มีป่าขอลูกไม้ครับพี่น้อง ขอลูกไม้ไหล ไม้ไหลอ้อยเยอะพี่น้องเลย มาแกง โอ้นักท่องเที่ยวมาเหมือนน้อง มึงเนี่ย เที่ยว ตามหลังนักท่องเที่ยวแล้วมาผู้เดียวก็ ย่านหลงอยู่ได้พี่น้อง อยู่ผู้อยู่ผา น้ำไหล มาจาก จอมผู้พอแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำฝน ฝนตกแห้งก็ไหลเหิงไหลเหิงครับ ยามแรงก็แห้ง นี่น้ำตกตา นี่ ย่างไปตามว่างหินนี่นะพี่น้องเอ้ยขั้นใดก็ อันนี้เพิ่นว่าน้ำตกตาดกอมหมดเลย เออ ตรงตาดกอมเลยนะ ตาดกอมนี่เห็นพ่อชาวผู้ไทยกับว่าสั้นคิดว่า ตกสั้นๆนี่ เนาะเคยเห็นบ่ครับที่หินเตะครับ หินเตะ หินแยก สงสัยได้แต่เก่าแผ่นดินไหวบ่พี่น้องเลยเนี่ยนี่ ก็เป็นหินแยกนะมึงเนี่ย แต่เอาจะเดียวได้นะมึงพี่น้อง มึงมึงนะ แต่เอาจะเดียว นะเป็นสาม แยกไปได้ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งน้ำตกครับพี่น้อง ตกตาดกอมเหมือนวะ ตกไหล โอ้เป็นแต่เย็นเด้ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยอาบน้ำได้ป่ะเนี่ย อาบอยู่กลางป่ากลางดงนี่ป่ะ ป้าไม่เคยมาย่านสือ ไม่เคยคาบ ใส่นักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยตรงนี้ โอ้นักท่องเที่ยวก็มาเลย พี่น้อง เขามาถ่ายรูป ไหลมาพูดแล้วครับไปซองซอกหิน ใส่เยอะด้วยครับพี่น้องเลยใส่เยอะด้วย นักท่องเที่ยวมันมา นี่ครับ ซอกหิน นี่พี่น้อง โอ้ ครับที่เจอกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง นี่ครับพี่เอฟพี่น้องเบิ้งครับป่านี่จะผู้เหลือ แต่เป็นในเขตของบ้านโคกงครับพี่น้อง อำเภอโบขาวครับ บ้านโคกง คือทำบ้านโคกงเนี่ยมีเคยมาบ้านโคกงก็ได้มาแล้วครับพี่น้อง นี่นะ ไปตามพูดอีก ถ้าเจอก็ไลค์ก็แชร์ได้เด้อพี่น้อง อ่าเป็นวักเป็นวักไม่พูดครับ ตกมาเลยๆ